สวัสดีค่ะ อัปเดตลิซ่าปูหนีบอีปิสุดฮอตโกอินเตอร์ยอดวิวพุ่งกระฉูด
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่าย ใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย
เรียกได้ว่าดังไกลแมสไปทั่วโลกจริงๆ สำหรับท่าเต้นในรายการดังของประเทศเกาหลี Knowing Brothers ที่กลายเป็นการปลุกกระแสเพลงแดนซ์ปูหนีบอีปิให้กลับมาเรียกความสนใจได้อีกครั้ง พร้อมกับการ challenge cover ท่าเต้นปูหนีบที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง เพลงปูหนีบอีปิเป็นเพลงของพรจันทพรศิลปินจากค่ายพอดีม่วนสตูดิโอซึ่งเคยเป็นกระแสมาก่อนหน้านี้จากหนังเรื่อง Tussy and the Fake ซึ่งตอนนี้ปังยิ่งกว่าเดิมจากการที่น้องลิซ่าได้นำมา cover สู่สายตาชาวโลกดึงดูดความสนใจโปรยเสน่ห์ความน่ารักกับท่าเต้นสุดกวนทำให้แฟนๆต่างสนใจค้นหายกใหญ่ทำให้ต้นฉบับปูหนีบอีปิยอดวิวตอนนี้พุ่งทะลุ 28 ล้านวิวอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ยังกลายเป็นกระแส cover ในแอปพลิเคชันสุดฮอตอย่าง TikTok ในทันที ไม่ว่าใครก็ต่างนำมา cover โชว์ชนิดที่เรียกได้ว่าขาแดนซ์ทั้งหลาย ใครไม่เต้นเพลงนี้คือตกเทรนไม่ทันกระแสกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเพลงอาจจะดูสองแง่สองง่ามจากการเล่นคำ แต่จริงๆแล้วอีปิเป็นคำเรียกภาษาอีสาน คือชื่อคนนะคะ ก็ถือเป็นการแดนซ์สนุกๆผ่อนคลายดูเพื่อความบันเทิงกันนะจ๊ะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่าย ใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย